ดูตรงนี้ค่ะ แห้งเลย แต่ฝนตกมาเมื่อเช้าเนี่ย นี่ก็ต้องเอาไปก่อนเขาละ เดี๋ยวเขาก็จะมาตัดไปก่อน เนี่ย เสียดายมากไม่ได้เอามีด มาตัด เป็นการ ถอนไม่ถูกวิธีค่ะ แล้วทีนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะพาไปดูด้านเนี้ย ดูแค่ตรงเนี้ย ดูค่ะตรงเนี้ย นั่นน่ะ ยังไม่อยากจะเก็บไปเลย แต่กลัวเขามาเอาไปก่อน นี่ค่ะ นู่นอีก ยอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงยังไม่เอาไป ตรงนี้ นี่ โอ้โห ดูเขาตัดตรงนี้ไปแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยรอยตัด ขออันนี้ไปก่อน กลัวเขามาเอาไป เหลืออันนั้นไว้ค่ะ เฮ้ย อยู่ในนี้อีกค่ะ นั่นน่ะ โอ้โห ถ้าหากไม่มีคนมาแย่งเก็บนะคะ มันจะสวยมากเลยค่ะ มันจะขาวเต็มโคนต้นโอ๊กต้นนี้เลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เก็บดีไม่ดีนะเนี่ย ตรงนี้อีกเนี่ย ยังเล็กอยู่ค่ะ เนี่ยดูตรงนี้ก็เล็ก นี่ไง นี่ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ นั่นไงคะ ยังเล็กอยู่เลย แล้วก็ตรงนั้นน่ะ นี่ เอาไปเลยตรงเนี้ย นะ ถอนผิดวิธี แค่นี้ก็เป็น10 เหรียญนะเนี่ยค่ะ ถ้าซื้อน่ะ โอ้โห แล้วตรงนั้นน่ะ แต่อันนี้ต้องเก็บ ต้องเก็บค่ะ นี่ นั่นเห็นไหม หลุดออกมาอีกแล้วค่ะ มันมีคนรู้จักแล้วตัดเป็นด้วยนะ ตัดถูกวิธีด้วยค่ะ ขอให้ตรงมานะ ตรง นี่ นั่นไงคะ นี่เขาก็ตัดไปแล้ว ตัดถูกวิธีด้วย ไม่น่าลืมมีดเลย แสดงว่าในป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินอยู่ดีค่ะ ในป่าก็คงโตแล้วอ่ะ นู่นนะคะ อันนั้นเขาก็ตัด ก็ต้องเก็บ นี่ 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 เพราะเขาตัดตรงนั้นไปแล้ว ส่วนตรงนี้ ตรงนี้คงต้องเก็บเพราะว่า เดี๋ยวเขามาเก็บไปก่อน นั่นเขาตัดกอนี้ก็ใหญ่ นึกแล้วมีคนรู้จักเห็ด ถ้าไม่มีคนรู้จักเขาไม่เก็บหรอกค่ะ นี่มันมีคนรู้จัก นี่ ไว้อย่างนี้แหละ แต่กอเนี้ย กอนี้จะเอาไป เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ขอเลย ท่านลูกเทวา ลูกช้างขอเก็บเห็ดนะคะ นี่ หลุดออกมาอีกแล้ว นี่นะคะ จะพาไปดูตรงนั้นนะ ดูกอนี้ก็สวยค่ะ ถ้าเขาไม่มาเก็บไปก่อนสวยนะคะเนี่ย คิดว่าเขาต้องมา แสดงว่าเขาเดินรอบตอแน่ๆเลยค่ะ จะให้ดูอีกรอบนะคะ เห็นไหม ยังเล็กๆอยู่เลย แต่อีก3 วันโตแน่นอนค่ะ แล้วตรงนี้อีกค่ะ นี่ แล้วตรงนั้น นี่ ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก3กอค่ะ เสียดายมากเลย นี่แหละ แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ค่ะ และตรงนี้ ที่โอ๊กต้นนี้ค่ะ เห็นไม่เคยมาเลย นี่ค่ะ เต็มถุงใหญ่เลยอ่ะ ไม่เก็บไม่ได้ อุ้ยนี่ไง นี่ค่ะ อ๋อไม่ใช่ เศษเห็ดหล่นออกจากถุง <laughs> กอหนึ่งค่ะ ขออย่ามาเก็บเลยนะ อยากเก็บกอโตๆให้ชม อยากจะเก็บกอใหญ่ๆให้ดูบ้างค่ะ โอ้ยเสียดายจังเลย กอสวยด้วยอ่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ไม่รู้เขาจะมาเจอไหม นี่อีกกอหนึ่งค่ะ ต้องเก็บ สวยด้วยไม่เก็บไม่ได้อ่ะ เพราะเดี๋ยวเขามาตัดไปก่อน มันจะช้ำใจโอ้โหตรงนี้อีกค่ะ นี่ นี่ นี่ผู้ชายคนนึง กอ เอาหมามาวิ่งตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ามีไหม กอสวยด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตัดไม่ได้กลัวเขา มาตัดไปก่อน กอสวยด้วยเป็นไก่เทาโอ้โหตรงนี้อีกค่ะ เนี่ย นี่ เนี่ย นี่ยังเล็กอยู่ ประมาณฝ่ามือค่ะ นี่นั้น อ๋อเป็นใบไม้ อ๋อ ยังไง กอนี้เอาไปดีกว่าค่ะกลัวเขามาเห็น กลัวเขามาเห็น ขอนะคะ แล้วก็ ให้ภาพมัน โทรศัพท์เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ ภาพไม่ชัดเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเอาไป ถ้าเอามีดมานะคะก็เหลือตรงนี้ไว้แต่อันเนี้ย ลืมมีด เลยต้อง โทรศัพท์เป็นไรเนาะ เป็นภาพเบลอเลยค่ะ เอาดอกนี้ไป น่าเสียดายไหม ล้นถุง ว่าโลภมากก็ยอมนะคะเพราะว่ามันอร่อย นี่ค่ะล้นถุงแล้วค่ะ คงต้อง งัดกอนี้ไปค่ะเหลือไว้3กอ2หรือ3นะ จำไม่ได้นะคะ ของัดกอนี้ไป ดีกว่ามาแล้วช้ำใจค่ะสวยด้วยนะเนี่ย ข้างหลังยังไม่เลอะเนี่ยค่ะ ล้างง่าย เพราะว่าดินยังไม่ไปโดนกลีบดอก ไม่น่าลืมมีดเลยจริงๆค่ะ เนี่ย ปิดเขาไว้ ปิดไว้ ถุงไม่มีแล้วค่ะ ถ้าเดินอีกก็ต้องเจออีกเป็น 10ค่ะ แต่ถุงไม่มีแล้ว มันล้นถุงแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วอยู่ในเป้นี้อีกสองดอก เนี่ยล้นถุงเลยค่ะ โอ้ อยู่ตรงนี้อีก ถุงไม่มีแล้ว ทำไงดี นั่นค่ะ สวยด้วย นั่นน่ะ สวยด้วยค่ะ พรุ่งนี้ต้องมาแต่เช้าแน่ แน่ๆเลย โอ้ ดอกนี้สวยที่สุดเลยค่ะ โอ้ ดู ถ้าเอาไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ กอเท่ากะละมังเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ก็เดินมาไม่เห็น ดีใจจัง ดีใจจังเลย นี่ แล้วโทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นมัวๆ ดูสิค่ะ สวยจังเลยอะ